ที่จะมีลูกนะคะ อย่าเพิ่งมีแต่ดิฉันโชคดีตรงที่ว่ายายพร้อมที่จะดูแลลูกให้ฉันนะคะสองคนดิฉันไม่เคยอาบน้ำให้ลูกแม้แต่ครั้งเดียว นะคะนี่คือชีวิตที่ ที่เกิดความแตกต่างนะคะแต่ว่า ถามว่าลูกได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ดีหรือไม่นะคะ ตรงนี้ลูกก็ค่อนข้างที่จะได้รับเหมือนกับคนอื่นนะคะแต่ว่าลูกคนเล็กค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะกว่าจะถึงโรงเรียนนะคะช่วงเช้าถ้าลูกบอกว่าแม่ต้องกลับมอเตอร์ไซค์สามเที่ยวเพื่อที่จะพาลูกไปซื้อนั่นซื้อนี่กาญจนาไปนะคะต้องทำเพื่อลูกนะคะเพื่อที่จะทดแทนในสิ่งที่ว่าที่ว่าลูกขาดไปในบางส่วนนะคะแต่ถามว่ากับชีวิตครอบครัวเราเคยได้นั่งกินข้าวพร้อมกันพ่อแม่ลูกไหมไม่เคย นะคะ วิถีมันไม่ได้เพราะว่าสามีนะคะบางทีเกิดมีงานด่วนตอนตีสามหัวรุ่งต้องไปนะคะต้องไปนะคะแต่การที่สามีออกจากบ้านนะหมายถึงว่าคนที่บ้านไม่ได้หลับเลยก็คือเราไม่รู้ต้องหาเสื้อเกาะหาอะไรนะคะนี่คือชีวิตที่มันมันนี้นะคะแต่ว่าถามว่าตรงนี้เคยน้ำตาไหลมาด้วยตัวเองถามว่าทำไมเราถึงไม่มีเหมือนเหมือนเพื่อนทำไมเราถึงไม่ได้เคยไปดูหนังด้วยกันทำไมเราถึงไม่เคยได้ทำอะไรตรงนั้นร่วมกัน แต่นั่นก็คือเราเลือกแบบนี้ นะคะเราเลือกแบบนี้น้องแรกๆก็พี่ก็หวานเหมือนน้องนี่แหละเหมือนน้องพูดเนี่ยนะคะ มันก็หายไป นะ มันก็หายไปแต่ว่าก็คือถามว่า เปลี่ยน เปลี่ยนใจได้นะน้องผู้หญิงเริ่มจากศูนย์ผู้ชายเริ่มจากร้อยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ค่ะ ค่ะ มันก็ไปได้ ค่ะค่ะไม่ค่ะ นะคะก็ก็ชีวิตจริงๆก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างรับได้หมดนะคะตอนนี้ก็คือเราสามารถที่ปรับได้ครอบครัวก็สามารถอยู่กันได้นะคะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะดิฉันไม่ ถามว่าดิฉันเริ่มจากศูนย์นะคะดิฉันไม่เอาสมบัติจากทางที่บ้านมาเลยแต่ว่าตรงนี้ณวันนี้ดิฉันมีที่ดินดิฉันมีบ้านดิฉันมีรถ ลูกดิฉันสามารถที่มีที่ดินรองรับแบ่งคนละเท่าๆกันทั้งสองคนได้นะคะดิฉันยอมลำบากถามว่าดิฉันขึ้นรถสองแถวมาเรียนมาสอนนะแต่ว่า เป็น นะคะ เพราะว่าเคยหัดรถแล้ว